บ้านเราเนี่ย สรุปมันบูมหรือไม่บูม Dota ไทย ผมอยากจะจัด Dota ครับ โอ้โหเงินรางวัลเยอะมากเลย คิดว่าจะสักกี่ทีมครับ โอ้โห มันไม่เกิน 64หรอครับ นี่คือความเป็นจริง แล้วก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสนับสนุนคลิปได้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้ คอมเมนต์หน่อยนะ จะได้ช่วยทำให้คลิปเนี่ยมันถูกมองเห็นมากขึ้น ส่วนใคร ที่อยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษก็สามารถที่จะ กดปุ่มสมัครสมาชิกใต้คลิปได้นะครับ สมัครสมาชิกของใน YouTube นั้นจะได้สิทธิพิเศษเป็นลูกบ้านหลังเขา มีสิทธิ์ในการโหวตคอนเทนต์ต่างๆ ในบางครั้งที่ผมตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำคลิปอะไรก่อนหลังดีนะครับ ก็จะเป็นสิทธิพิเศษ benefit ตรงนี้สำหรับคนที่สนับสนุนเข้ามานะครับ ส่วนอันนี้ความเห็นนี้ค่อนข้างที่จะหลุดโลกไปนิดหนึ่งเรามาพูดถึงความเห็นถัดไป เขาบอกว่าคนไทยที่เก่งจริงมีน้อย สาเหตุหลักเพราะคนไทยคุ้นชินกับเกมที่อำนวยความสะดวกสบายเติมเงินแล้วชนะ เหตุผลนี้ผมว่า ไม่ คุณว่าใช่ไหม ผมว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ความตั้งใจความอยากอะ คือเดี๋ยวนี้ผมจะเจอคำนี้บ่อยมากเลย ผมว่าเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาผมพูดก่อนเลย ผมไม่ได้เก่งภาษา เดี๋ยวนี้จะเจอคนประมาณนี้เว้ย ผมก็อยากเล่นเกมนี้นะ แต่ผมไม่ได้ภาษา คือผมมองว่าสุดท้ายถ้าเรามีความอยากเว้ย มีความอยากกระเฮี้ยนกระหือรือ มันจะอยากทำสิ่งนั้น เหมือนที่บอกอะตอนแรกก็คือ ถ้ามึงเล่นเพื่อหวังเงิน มันก็แทบจะหวังเงินไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้ามึงมี passion มาก นั่นแหละ live with passion มันก็จะทำได้ มีความเงี่ยนที่อยากจะเล่น ประมาณนั้น อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้ ที่พี่แพรพูด ผมเลยนึกขึ้นมาได้เรื่องหนึ่ง ตอนนั้นมันน่าจะมีสัมภาษณ์ podcast ของฝั่ง Dota Cinema มั้งตอนนั้นมันสัมภาษณ์ใครนะ Foref คือตอนเนี้ยวงการ Dota ของ South Korea มันตายแล้วถูกต้องไหม อันนี้คือที่ Foref เคยพูดนะ เขาบอกว่าช่วงหลังจบ ก่อนจะหมดยุคของไอ้พวก player เกาหลีใต้อะ แล้วตอนนั้นน่ะ e-sport Hero of the Storm มันเพิ่งตายเว้ย เพราะว่ามันประกาศยก ไม่แข่งขัน ยกเลิกการแข่งขัน แล้วคราวเนี้ยไอ้พวก player Dota เนี่ยไอ้พวกแก๊ง MVP Phoenix เก่าอ่ะมันก็ไปเสนออาชีพให้เว้ย ว่า เอ้ย มาลองเล่น Dota ไหม เดี๋ยวจะสอนหัดเล่นให้อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอลองไปได้แค่แป๊บเดียว ไม่เอาแล้ว คือโปร Hero The Storm อะหลายทีมอะบอก กูไม่เอาแล้ว ถ้าจะ master เฮียเกมเนี้ยนะไม่ต้องใช้มากกว่า2ปีเสียเวลา คือ เวลามันมีจำกัดถูกต้องไหมในการเป็น player e-sport อะ แล้วมึงจะต้องใช้เวลาประมาณสักปีถึง2ปีในการที่จะเป็น master เกมนี้ไหนจะ grinding อะไรจากนั้นอีก เวลามีจำกัดครับ ไม่ไหว เขาก็เลือกไปเล่นเกมอื่นที่มันหาแดกได้ง่ายกว่า เอาคุณลองดูส่วนมากไอ้พวกที่มันเป็นโปร Dota เนี่ย มันคือ live with passion ชัดๆอ่ะ คือมันอยู่กับ passion อ่ะ นั่นแหละมันอยู่กับ passion ล้วนๆเลย มันถึงแบบ เป็นโปรแข่งมาได้หลายปี การสนับสนุน e-sport ไทยยังน้อย มันสนับสนุนอะไรบ้างวะ คำถามก่อน เขาสนับสนุนอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้าง นอกจาก จัดการเรื่องวีซ่าแล้วพาไปแข่ง ผมรู้แค่อย่างเดียว ในห้องนี้ก็มีแต่เด็กรุ่นใหม่นะ ก็ โหทำมาแล้ว 5-6 ปี อาจจะยังไม่เห็นผล เด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบแบบอะไรนะ ต้องการเห็นผลไว นั่นแหละเหี้ยล่าสุด เผื่อไม่ได้ตามข่าวล่าสุด นักกีฬาที่ไปแข่งซีเกม ได้เข้าไปพบกับนายก ส่วนสิ่งที่นายกพูด ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ e-sport เลย ไม่เกี่ยวอะไรกับ e-sport เลย ก็คือคนที่ไปในห้องเต็มไปด้วยเด็กรุ่นใหม่ก็เลยบอกว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบแบบ เห็นผลไวๆ แต่ว่ากูเนี่ยทำมาแล้ว 5-6 ปีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรวะ ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย แล้วเราก็ต้อง เข้าหาคนพวกนี้ เพื่อจะให้เขาจัดสรรงบลงมาให้ อะไรประมาณนั้น นี้เขาบอกว่าหน้าเก่าเลยไวหน้าใหม่ผลิตไม่ทันต้องเข้าใจว่าเกมพวกนี้ไม่ได้ง้อประเทศไทยเลยเอาจริงๆมันไม่ง้อใครเลยด้วยซ้ำไปเว้ย มันง้อแค่ประเทศเดียวเท่านั้น มันง้ออยู่ประเทศเดียว ผมเคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ หลักลิขสิทธิ์ของประเทศนี้กับประเทศอื่นในโลกไม่เหมือนกัน มีคติง่ายๆก็คือเขาไม่สนใจเราและเราก็ไม่ต้องสนใจเขา อย่างล่าสุดใช่ไหมถ้าจำมันได้ช่วง TI 10 TI ไม่มีลิขสิทธิ์ทุกคนสามารถดูแบบ real time ได้ ผ่านซอสของทางวาวหรือจะดูในเกมก็ได้แต่เกิดอะไรขึ้นที่จีน Steam ของจีน มันถือลิขสิทธิ์ไง สั่งให้ pro player และสตรีมเมอร์ทุกคนที่กำลังไลฟ์ TI อยู่ ใส่ delay ซะ เขาไม่สนเราแล้วเราก็ไม่สนเขานั่นคือ logic ของวงการ Dota ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็น logic ของ วงการอื่นมันเป็นยังไงบ้าง อันนั้นน่ะคือเขามีผลประโยชน์เพราะว่า เขาได้กำไรจากตรงนั้นเยอะคนเล่น Dota ในจีนเยอะ อาชีพนี้ไม่มั่นคงในไทยครับผมเคยลองทำตอนที่เรียนจบใหม่ ออกมาทำงานไปด้วย พยายามฝึกซ้อมเล่นไปด้วย พอระยะเวลาผ่านไปสักพัก ความที่เราโตขึ้นมันจะมีความคิดได้ว่าการแข่งขัน e-sport ในไทยมันไม่มีอนาคตที่สดใสเลยโอ้โหถ้าย้อนกลับไปสัก10ปีที่แล้วเนี่ยใช่ มันไม่เห็นภาพเลย5ปีที่แล้วก็ไม่เห็นภาพเหมือนกัน คือเรื่องเนี้ย e-sport ในไทยบูมได้เพราะอะไร เพราะผลประโยชน์ e-sport ในไทยมันบูมได้เพราะมันมีผลประโยชน์เว้ย ผมทำมาตั้งแต่ประมาณช่วง7ปีที่แล้วใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยวันนั้น เห็นโพสต์คุณซันวอลคุยเรื่อง เกี่ยววงการ e-sport เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง นักพากย์ ROV อยู่ช่วงนี้ ผมบอกว่า ย้อนกลับไป7ปีที่แล้วเนี่ย วงการเกมเนี่ยยังแยกไม่ออกเลยระหว่างนักพากย์ อย่างเงี้ย นักพากย์ e-sport เนี่ย กับ game caster สมัยก่อนมันทับซ้อนกันเว้ยนัก cast เกมอ่ะ มันทับซ้อนกับนัก cast เกม ส่วนทุกวันเนี้ย นักพากย์น่าจะทับซ้อนกับสตรีมเมอร์และอินฟลูเอนเซอร์อยู่ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วเพราะอะไรใช่เพราะ ROV มันทำให้ e-sport บูม ผมจำได้ว่าวันนั้นผมเดิน อยู่ที่ สะพานลอยหน้าออฟฟิศ น่าจะ 4-5 ปีแล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่ ROV บูม ผมได้ยินว่าจะมีคนเปิด ทีวีช่อง e-sport ด้วยซ้ำไป ตอนนี้เป็นยังไงไม่มี คือตอนนั้นน่ะแม่งบูมมากเลยเว้ย พอ ROV มันกลายเป็น e-sport ที่ทุกคนทำให้ทุกคนรู้จักคำว่า e-sport ได้ทุกคนแม่งแบบ เฮโลเข้ามาในวงการเนี้ย แล้วก็มีหลายคนที่เจ็บตัว แล้วก็ เลิกทำ ผมไม่รู้นะว่ามันกระทบกับ Dota มากขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่า จาก5ปีที่แล้วนะตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันมีคนที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกันทั้งในด้านที่ดีหรือด้านที่ไม่ดีมันจะมี คนที่เขามีทุนจริงๆ ทำทีม อ่ะฮะกับ คนที่ไม่มีทุนแต่อยากทำทีม แล้วก็ระเบิดตัวเองไวมาก หรือ คนที่มี passion แต่ไม่มีเงิน หรือมันจะมีพวกคนที่มี passion แต่ไม่มีเงิน และก็ โครงการ ที่ทำเพื่อสังคมต่างๆแต่เป็นการ ใช้คำว่ายักยอกเงินได้ไหมอีกมากมาย มันมีโปรเจกต์แบบ ขายฝันเยอะ และคราวนี้ คนที่เข้ามาในวงการใช่ไหมบางคนเขาจะมี2แบบคือมาด้วย connection ก็คือคนนี้ชวนมาก็เลยมากับอีกประเภทหนึ่งก็คือ มาด้วยตัวเองศึกษาความรู้ด้วยตัวเองแล้วบางคนก็จะเจ็บ เพราะว่าโดนขายฝันแล้วก็ไม่ทำละ เหมือนตอนนี้ผมก็ได้ยินมาว่าวงการ RoV เนี่ยก็เริ่มจะเจ็บมากๆแล้วเหมือนกัน แบบมันเริ่มจะไม่คุ้มละ คนที่พยายามผลักดันก็ดันจนเหนื่อย ถ้าว่าตามตรง ถ้าเป็นพวกคนที่เขามาก่อนผมเนี่ย เขาก็น่าจะดันวงการนี้มาประมาณสัก 10-15 ปีแล้วล่ะ ทุกวันเนี้ยคือผมพูดบ่อยๆใน stream ใช่ไหมว่าผมไม่ run แล้วผมไม่อยากจะ run แล้ว ผมไม่อยากจะพูดคำว่า run ด้วยสมัยก่อนเนี่ย คำพูดเนี้ยย้อนกลับไปสักประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเป็นคำพูดที่ดีมากๆผมมา run วงการครับ Live with passion หลังๆมาเนี่ย ผมมา run วงการครับเชี่ยไอ้เหี้ยนี่ตัวโกงแน่เลย คือช่วงหลังอะคำพูดนี้มันเปลี่ยนไปเลยเว้ยคือใครก็ตามที่ออกปากว่า run เนี่ยนะส่วนมากจะมาแบบโปรเจกต์ขายฝันแล้วก็ บึ้ม มีมากมายไม่ว่าจะเป็น โกงเงิน ขายฝันให้ระเบิดแต่ว่าได้เงิน อะไรเงี้ย ขนาด e-sport เกมที่มันดูมีการแข่งขันได้เยอะอย่าง ROV ROV เนี่ยผมให้เลยว่าเงินเดือนเยอะ แต่เกมอื่นนะมีอะไรอีกอะ Valo หรือเกมยิงทั้งหลายอะผมก็ให้ว่าอาจจะเยอะจริงแต่ไม่ได้เยอะแบบ โอเวอร์อู้ฟู่อะ ก็ให้ว่าเกิน เงินเดือนคนทั่วไป ระดับหนึ่ง อะไรนะยุค Overwatch เหรอ ยุค Overwatch นี่ มาไวไปไว สมัย Overwatch มาใหม่ๆมัน hype เพราะอะไร เพราะว่า Influencer Celebrity มาเล่นกันเต็มไปหมดเลย ปีแรกๆอ่ะ โอ้โห ฮาร์ล็อกเกอร์เล่น นายอาร์มเล่นอะไรเงี้ยแบบคนพูดถึงเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้ว อ๋อ บริษัท เคส Overwatch มันเป็นเรื่องของ กฎของเขา มันเป็นเรื่องของกฎของเขาเว้ย คืออย่าง Dota เนี่ยมันมีข้อดีในการจัดทัวร์นาเมนต์นะเพียงแต่ว่า คนจัดทัวร์นาเมนต์หากำไรกลับไม่ได้มันก็เลยไม่เกิดทัวร์นาเมนต์อย่างต่อเนื่อง เพราะว่า Dota เนี่ย คุณจะทำอะไรก็ได้ เข้าใจไหม วาวไม่สนใจไม่ยุ่งอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับคุณ Dota คือ free content สมมุติวันนี้เนี่ยคุณ Watchboy อยากจะทำทัวร์นาเมนต์ คุณก็ทำได้ อยากจะเอา ทัวร์นาเมนต์ขึ้นระบบตั๋วในเกมก็ส่งเรื่องไปก็ทำได้ แต่คราวนี้เงินรางวัล เท่าไหร่ก็เรื่องของคุณไม่มีข้อจำกัด แต่คุณจะสามารถหากำไรมันกลับมาได้หรือเปล่า ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะมีระบบ ซื้อตั๋วแล้วได้ ticket ในเกม แล้วก็จะได้เซตของทัวร์นาเมนต์นั้นๆ ย้อนกลับไปถ้าใครดู Dota นานๆยุค Star Raider ยุค Star Raider เป็นอย่างนั้น แต่อย่างของเคส Blizzard เนี่ย คือเขามีกฎเลยว่า กูจะทำทัวร์นี้นะ คุณอยากจะทำทัวร์เหรอ เพราะว่าประเทศไทยกำลัง hype Overwatch ใช่ไหมล่ะ ฮะ คุณจะทำทัวร์มูลค่าเท่านี้เหรอ No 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 คุณกำลังเทียบกับกูอยู่หรือเปล่า จงจำไว้กูอะเจ้าของเกม ดังนั้นเนี่ย ลงไปซะ เงินรางวัลน่ะ ลงไปซะ เป็นอย่างนี้เว้ย นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงปั้นแล้วไม่เกิด นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงปั้นแล้วไม่เกิด ต่อให้คุณจะมีทุนมากเท่าไหร่ในการจัดทัวร์นาเมนต์ใช่ ตอนนั้น Dreamcaster เคยจัด Community Tour ต่อให้คุณจะมี โอ้โห ทุนมหาศาล แต่ว่านี่คือเกมกู เดี๋ยวกูจะมีจัดทัวร์นี้อยู่แล้ว เงินรางวัลเท่านี้ มึงไม่มีสิทธิ์ มึงต้องจัดแค่นี้ นั่นแหละครับ แล้วมันใครจะไปจัดอ่ะ ใช่ไหมโอ้โห ใครมันจะไปจัด คราวเนี้ย เดี๋ยวรอดูว่าอย่างเคส Overwatch เนี่ยเขาจะปรับปรุงตัวไหม ถ้า Overwatch ปรับปรุงตัว จะสัมผัสได้จากอะไรบ้าง ถ้า Overwatch 2 เข้ามาเปิดเต็มที่ เขาจะมี Watch Party ไหม ถ้าเขายังอยู่กับการตลาดยุคเก่าอยู่ก็คือ ไม่มี Watch Party ไม่ นี่คือเกมกู กูไม่ให้พวกมึง ก็ระเบิด ผมว่า เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้มันก็คือ Overwatch 1.1 มันไม่ได้ เขาบอกมันไม่ได้ควรค่าอะไรกับการที่มันหายไป2ปีเลยโอเค จุดแข็งของ Dota 2 คืออะไรครับ เป็น MOBA ที่ยากที่สุด ผมให้ นี่คือจุดแข็ง MOBA ที่ยากที่สุดและมีความซับซ้อนมากที่สุด ฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่ hardcore ชิบหาย ซาดิสอะซาดิสอะลองคิดภาพ มึงเข้ามาเล่นเกมเกมนี้ โดนเฆี่ยนแล้วเฆี่ยนอีกอะเปิดเกมมาถึงปุ๊บ อ่ะ มึงก็เจอ smurf แล้วตั้งแต่ห้อง100ชั่วโมงใช่ไหมเฆี่ยนเฆี่ยนเข้าไปอีกเฆี่ยนเข้าไปอีก เจอทุกเกม มึงมากระจอก easy easy mid เฆี่ยนเข้าไปอีกเฆี่ยนเข้าไปอีก โอ้โห มึงคิดดู ไอ้เหี้ยใครแม่งจะแบบ จากตรงนั้น ถ้ามึงเล่นคนเดียวนะ ไม่เล่นกับใคร ไม่รู้จักเพื่อน อะไรทั้งสิ้นเลยนะ โอ้โห ว่ามึงจะไปถึงจุดตรงเนี้ย ในยุคปัจจุบันนะ ยุคปัจจุบันนะเหี้ยต้องเป็นคนแบบไหน แต่ผมเชื่อว่า มันเป็นแบบนี้ทุกเกมเว้ย ในโลกเนี้ย เกมไหนก็ตามที่มันอยู่มานานมันจะมี กำแพงหมด ไหนขอยกตัวอย่างหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมอื่นเท่าไหร่Dota มี L มี เกมอื่นเป็นไงบ้าง เอาจริงมันมีทุกเกมอย่างเคส MMORPG MMO เนี่ยก็คือ World of Warcraft World of Warcraft เนี่ย เป็น MMO ที่ น่าจะได้ยินชื่อกันเพราะว่าคนก็บอกมาตลอดว่าโนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันโคตรจะอภิมหา เรียกอะไร toxic เพราะว่า เหมือนกับว่าทุกคนมันมีชุดความรู้แบบเนี้ยก็คือมึงห้ามนอกคอก ส่วน ของ Final Fantasy เนี่ยมันก็มี แต่ว่า Final เนี่ยคือด้วยความที่เจ้าของเกมอ่ะมันพยายาม build commu ให้มันออกมาดีเว้ย มันพยายามที่จะจัดการทุกคนอ่ะที่แม่งทำตัว toxic คนมันก็เลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วข้างในอ่ะข้างในเนื้อแท้ก็อาจจะมีความแบบ กำหมัดอยู่ อย่างของเคส Final เนี่ยคือถ้า คุณไม่ใช่ต้นอ่อนแล้วคือคุณไม่ใช่ player มือใหม่อะไรเงี้ยถ้าคุณพลาดใช่ไหมคนก็อาจจะเริ่มแบบ จึกจึกนิดนึงอ่ะ ไม่พูดมากไม่พูดมากเพราะถ้าพูดมากไปกว่านั้นเดี๋ยวอาจจะโดน report ก็คือถ้าแรงอ่ะจะโดน report เว้ย แล้ว GM ก็จะแบบ ดู report มึงแล้วก็มาพามึงเข้าห้องมืด ไหนคุณทำอะไรมา อะไรเงี้ยอย่างของ ที่ตอนนี้มีนะอันนี้คือขาย Final นิดนึงก็คือ PVP ระบบ PVP ตอนนี้มันเหมือน Overwatch เว้ยก็คือ 5v5 ดัน Objective แต่ว่าความชาญฉลาดก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีอะไรที่คนสู้กัน เพื่อ ranking หรือ something คนไม่จะ toxic ใส่กัน อ่ะคุณอาจจะเคยเล่น Overwatch มาแล้วแบบ ทำไมมึงไม่ดัน Objective ทำไมมึงเอาแต่ kill นู่นนี่นั่นนู่นถูกต้องไหม ของเคส Final คือ มันไม่ให้มึงพิมพ์เลย PVP ที่ไม่ให้มึงพิมพ์ แต่ให้เป็นชุดแชทมาให้ โจมตีคนนี้นะ ปกป้องคนนี้นะ แล้วก็ limit break เราพร้อมแล้ว ดัน Objective สิ เพราะอะไรแม่งไม่ให้มึง toxic เว้ย เอออย่างผมอะผมบอก เกมมัน feel good ทุกอย่างนะเว้ยยกเว้นเล่น PVP มันจะมีช็อตหัวร้อนอยู่ คือแบบมันเป็นการหัวร้อนที่เราไม่สามารถระบายได้ ใช่ไอ้พวกเล่น Dota เนี่ยคือมึงหัวร้อนมันก็ระบายลงใช่ไหมเพราะมันคือ all chat ไม่ได้ผิดนี่ เออ แต่นี่คือมึงทำอะไรไม่ได้ มึงก็จะแบบกำหมัดว่าไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ยืนที่ objective วะ มันไม่ยืนดันเอาแต่ kill วะอะไรเงี้ยเออ เป็น feeling แบบนั้น เพราะว่าปกติอะคือถ้าเป็นเกมไหนก็ตามที่มันมี PVP มี ranking อะไรเงี้ย คือคนมันต้องเดือดใส่กันอยู่แล้ว ธรรมชาติมนุษย์ โอเคเดี๋ยวผมขอพูดเรื่อง commu ต่อ commu เนี่ยพูดนิดเดียวพอเพราะเมื่อกี้เหมือนเราพูดไปเยอะมากๆละ คือเคส commu เนี่ยไม่ต้องพูดถึง commu ไทยนะเราพูดถึง commu ทั่วโลก ผมเห็น ความ PMA ของหลายๆคนหรือว่าความหวังดีของหลายๆคนที่อยากจะเปลี่ยนมัน แต่ มันเหมือนขวางกระแสน้ำอ่ะ เพราะว่ามันมีช่วงหลังจบ TA10 มา ที่พวก Talent ก็คือนักพากย์ต่างประเทศหรือว่าโปรบางคนเนี่ยพยายามจะประมาณว่าเกมมัน toxic เกินไปแล้วเป็นเพราะว่าพวกมึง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  ทำให้มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย พวกมึงพวกมึงพวกมึงในฐานะ pro player และสตรีมเมอร์ ควรจะ ทำตัวแบบนี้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  แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนในโซเชียล โถมใส่ คนที่ออกมา call out เรื่องพวกนี้ แล้วหลังจากนั้นกูก็ไม่เห็นคนพวกนี้ออกมา call out เรื่องพวกนี้อีกเลย ซึ่งกูก็มองว่า มันก็คงจบแล้วล่ะนะ เขา ไม่มีใครสนใจ ทุกคนอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป แล้วเราก็ไม่ใช่เจ้าของเกมเพราะว่าเจ้าของเกมไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เข้าใจไหม คือมันไม่ใช่หน้าที่ของบรรดานักพากย์ หรือหน้าที่ของ pro player บางคนมันคือหน้าที่ของเจ้าของเกม เจ้าของเกมไม่ทำเหี้ยอะไรก็ ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นประเด็นเนี้ยคือตัดไปได้เลยเว้ยถ้ามึงแบบเวลามึงไปคอมเมนต์ แล้วหวังว่าจะให้มีคนเปลี่ยนนู่นนี่นู่นอะไรเงี้ย คือไอ้ตรงนั้นน่ะขนาดไอ้พวกแบบ ข้างบน ยอดพีระมิดของวงการน่ะมันพูดนะเว้ย เจ้าของเกมมันยังไม่สนใจเลยเว้ย แต่ถามว่าแล้วคราวเนี้ย เราจะต้องทำตัวยังไงดีเราจะต้องทำตัว toxic ไปกับมันหรือทำตัว แบบเขาเรียกนะ กระเลวกระลาดไปแบบนั้น ไหมก็ไม่จำเป็น มันก็ไม่จำเป็นมันก็เป็นอยู่ที่สิทธิ์ของคุณ ว่าคุณเป็นคนประเภทไหนคุณเป็นคนที่แบบว่าทำคนอื่นเดือดร้อนแล้วรู้สึกแย่ไหมหรือว่าช่างแม่งเถอะ ไม่ใช่กู ก็แล้วแต่คุณอยู่ที่คุณธรรมในใจของคุณแล้ว อยากเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น เพราะว่าเกมมันไม่ได้แคร์เกมมันสนใจแค่ว่า มึงจะเติมหรือเปล่า แค่นั้นเอง นะ แต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันก็ ไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องมานั่งถกเถียงแล้วอย่างเมื่อกี้มีคนพูดถึงเรื่องเคส smurf ใน community ใช่ไหมผมนั่งอ่านแล้วผมรู้สึกว่า มันเหมือนเป็นการแถช่วยกันอ่ะก็เลยแบบว่า มันหมดเวลาที่มึงจะต้องไปคุยเรื่อง mindset เรื่องพวกนี้แล้วคือแบบปล่อยไปเถอะไม่ใช่หน้าที่กู แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของพวกมึงด้วย ถ้าสุดท้ายเกมมันตายเพราะไม่มีคนเล่น เดี๋ยวก็ไม่มีเกมที่มึงอยากเล่นให้เล่นเองแค่นั้นเอง มึงก็ไปเล่นเกมอื่น แค่นั้น อ่ะ ผมจะขอยกตัวอย่างเคสเกมที่ตายแล้วหน่อย เพราะว่าผมเล่นมันนานๆที นั่นก็คือ Hero of the Storm Hero of the Storm ตายเพราะว่า e-sport มันตาย แล้วก็ในโซน SEA เนี่ย เขาไม่นิยม เพราะว่าเกมอ่ะมันใช้เกมทีมเวิร์กมาก ๆ คือมันโคตรทีมเวิร์กครับ มันก็เลย dead ในโซน SEA แล้วพอ e-sport มันตาย มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้คนเล่นอีก ผมจะบอกให้ว่านี่คือการ search match ของเกมที่ตายแล้ว เกมยังสามารถเปิดต่อได้ ใช่ แต่ว่าคนเล่นเหลือน้อย คุณคิดว่าทุกวันนี้คนเล่น Dota มันน้อยลงไหม คือสมัยก่อนน่ะ Dota เป็นเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า matchmaking ดีมาก กดปุ๊บเจอปั๊บ กดปุ๊บเจอปั๊บ เดี๋ยวนี้เจอกันยากช้ากว่าเดิม โอเค rank มันอาจจะกดหายากเพราะว่า rank มันสูง แต่แค่พับเกมอะสมัยก่อนเห็นกดแป๊บเดียวก็เจอแล้ว เดี๋ยวนี้บางทีล่อไป5นาที10นาที ดูมันแบบมี2อย่างเว้ย คนเล่นน้อยลงกับอย่างที่2คือ ระบบ matchmaking เรื่องมากเกินไป ระบบ matchmaking เรื่องมากเกินไปก็เลยแบบหาหน้าหน่อย มาพูดถึงเคสฮีโร่สมมติผมชวนคนใน Discord เล่น ผมอยากจะเล่น Hero the Storm search หา match ธรรมดาอยู่ที่ประมาณ 5-10 นาที ในเวลา prime time และหลังตีหนึ่งเป็นต้นไปคือไม่มีใครเล่น และหลังตีหนึ่งเป็นต้นไปคือมึงไม่ต้อง search มันไม่มีใครเล่น เพราะว่าจำนวนคนที่เล่นเนี่ย มันน่าจะมีแค่หลัก 1,000 เองมั้ง เพราะว่าอะไรปะเวลา search ไปนะ แม่งเจอแต่คนชื่อเดิมๆเว้ย แล้วมันก็ toxic ใส่กัน เพราะมันคือ MOBA แล้วสิ่งที่ผมพิมพ์กลับไปก็คืออ๋อพอดีเกมมันตายแล้วนะ กูไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วนะ โอ้โห นี่มึงยังอยากจะไล่กูออกไปเล่นเกมอื่นอีกเหรอ นะ กูมาเล่นเกมกับมึงเนี่ย ก็บุญแค่ไหนแล้วทำให้มึงหาห้องเจอเนี่ย ขอบคุณกูซะบ้าง นั่นแหละ พอถึงวันหนึ่งถ้าคนมันเลิกเล่น มันก็จะ feeling แบบนี้แหละ มันเป็นธรรมดาของการที่อะไรก็ตามที่คนแม่งปะทะใส่กันเว้ย มันเหมือนกับเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะแล้วคราวเนี้ยมึงเดือดใช่ไหมมึงก็อยากจะระบาย เพราะมึงอยากจะระบาย มึงก็เลยก็ต้องพิมพ์ไง เป็นเรื่องธรรมดามาก ถ้าพี่เอสามารถแก้ทุกอย่างได้ด้วยแอป LF ครับ เราจะแก้ปัญหาเรื่อง smurf ในเกม Dota 2 ได้ยังไงครับ น้องครับ น้องเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ ด้วยแอป ถ้าเป็นเคส จำนำข้าวล่ะ ทุกอย่างทุกความเชื่อ มึงสามารถยกให้จำนำข้าวได้ดี ทำไมเจอคนไทยแล้วมันทำตัวแย่ใส่กันจังวะ Dota 2 เนี่ย เพราะจำนำข้าว เชี่ยซับซ้อนว่ะ เพราะว่าปูเนี่ยมันโกงจำนำข้าวมันทำให้บ้านเขาไม่มีเงิน เขาเลยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มีอะไรอีกที่มึงอยากจะเบลม วันนี้ ทีม Dota ไทยไม่ผ่านเข้า DPC เป็นเพราะจำนำข้าว เชี่ยโยงได้ทุกอย่าง <laughs> ดังนั้นในส่วนตัวผมเนี่ยอย่างวันเนี้ยที่เรามาคุยกันนะเว้ยเราไม่ได้มาคุยกันเพื่อหาทางออกให้กับเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่กูไม่ใช่หน้าที่ของพวกคุณด้วย เรามาคุยกันสนุกๆเฉยๆ เรามาคุยกันสนุกๆเฉยๆ เราไม่ได้มาหาทางออกให้กับเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่เรา